ท่าน อธิการบดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ท่านผู้แทนสถานเอกอัครราชทูต ญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ท่านผู้แทนไจก้า ท่านผู้แทน เจโท ผู้แทน เอ็น ไอ เอ ผู้แทนของ เจ ซี ซี ท่านผู้ปกครอง นิสิตนักเรียนนิสิตนักศึกษา ผู้บริหารสถานประกอบการและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้จริงๆท่านปลัด อยากจะมาในพิธีเปิดด้วยตัวเอง แต่เผอิญว่าท่านติดภารกิจด่วน ก็เลยมอบให้ผมมาทำหน้าที่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้แทน ก็ในนามของกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานโคเซน เค ไอ ที แอล Industrial Forum สองพันยี่สิบสี่ ณ สถาบันโคเซนแห่งสถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในวันนี้ โครงการจัดตั้งสถาบันไทยโคเซนก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญ ในการพัฒนากำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เพื่อที่จะผลิตวิศวกรนักปฏิบัติ นักเทคโนโลยีและนวัตกร ตามที่ท่าน ผู้อำนวยการได้รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นที่ประจักษ์ ในโอกาสที่ท่าน นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น ท่านฟูมิโอะ คิชิดะ ได้เดินทางมาประเทศไทยและเยือนสถาบันโคเซน แห่งสจล ท่านก็ได้ชื่นชมความสำเร็จของนักศึกษาของสถาบันแห่งนี้ โครงการจัดตั้งสถาบันไทยโคเซนก็เป็นโครงการความร่วมมือ ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่น ที่มุ่งเน้นในการที่จะผลักดันและพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูง แล้วก็ถือเป็นกลไกที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมของไทย ในบริบทที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบัน ก็เป็นทิศทางนโยบายของรัฐบาล หลายท่านคงจะได้ฟัง Ignite Thailand นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้ว แต่ท่านรัฐมนตรีเองก็เปิด นโยบายในการที่จะขับเคลื่อน การพัฒนากำลังคนที่จะตอบรับอุตสาหกรรมในอนาคต เพราะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และถือเป็นนโยบายในการขับเคลื่อนการเตรียมกำลังคนที่จะรองรับอุตสาหกรรมในอนาคต ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนของสถาบันไทยโคเซน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดการเรียนการสอน ร่วมกับสถานประกอบการและภาคอุตสาหกรรม เป็นการบูรณาการการเรียนการสอนเข้ากับการทำงานในสถานที่จริง แล้วก็ให้นักศึกษาได้รับความรู้ทางด้านทฤษฎีในระดับมหาวิทยาลัยควบคู่กับการเรียนกับการทำงาน เป็นการฝึกฝนกระบวนการคิด การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในภาคอุตสาหกรรม แล้วก็มีความเป็นการใช้หลักของการเรียนรู้ด้วยแนวคิด Hands-on Engineering ด้วยระยะเวลาของหลักสูตรเพียง ห้า ปีเท่านั้น นักศึกษาจากสถาบันไทยโคเซนจะสำเร็จการศึกษาด้วยทฤษฎีที่แม่นและสามารถที่จะปฏิบัติได้จริงในสถานประกอบการ ในโอกาสนี้ผมต้องใช้เวทีในการจัดงานครั้งนี้ ขอความร่วมมือและก็ขอรับการสนับสนุนจากภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรมที่มาร่วมงานในวันนี้ซึ่งทราบว่ามีสถานประกอบการมาร่วมงานมากถึง สี่สิบสี่ แห่งใช่ไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นจำนวนมากและคึกคักพอสมควร ทราบว่ามีความคึกคักมากกว่าปีที่แล้ว เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาในรูปแบบของโคเซนซึ่งก็เป็นรูปแบบที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนากำลังคน เป็นความร่วมมือในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของรัฐบาลไทยและรัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือในแบบไตรภาคีอย่างเป็นรูปธรรม ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคอุตสาหกรรมและสถาบันการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ โดยกระทรวงการอุดมศึกษาได้กำหนดแผนกลยุทธ์ที่จะสร้างความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม เพื่อให้สถาบันไทยโคเซนนั้นมีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมอย่างเป็นระบบ และสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งและยั่งยืน โดยแผนกลยุทธ์การสร้างความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมมีวัตถุประสงค์หลักอยู่สามประการด้วยกัน ประการแรกเพื่อต้องการที่จะสนับสนุนความเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมของสถาบันไทยโคเซน ประการที่สองเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจและความตระหนัก ในการที่จะพัฒนาหลักสูตร ในระดับปริญญาตรีต่อเนื่องแล้วก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ทำงานและเรียนไปพร้อมกัน และประการสุดท้ายก็เพื่อต้องการที่จะบ่มเพาะ ความเป็นนวัตกรและแนวคิดเชิงนวัตกรรม เพื่อที่จะสร้างสรรค์การวิจัยและนวัตกรรมเพื่อรองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคต สุดท้ายนี้ผมขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาและผู้ปกครองทุกคน รวมถึงบริษัท ภาคอุตสาหกรรมที่มาร่วมงานในวันนี้ และขอขอบคุณสถาบันโคเซนแห่งสจล ที่ได้จัดงานในวันนี้ขึ้นซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดี ที่สถาบันไทยโคเซนจะได้สร้างความร่วมมือในการดำเนินงานกับภาคอุตสาหกรรมอย่างใกล้ชิด รวมถึง ได้มอบเกียรติบัตรแก่บริษัทที่ร่วมมือและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของสถาบัน โคเซนแห่งสจลอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด และในนามของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่ร่วมดำเนินโครงการ ทั้งจากสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ไจก้า เอ็น ไอ ที และภาคอุตสาหกรรมที่มาร่วมงานในวันนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานโคเซน เค เอ็ม ไอ ที แอล Industrial Forum สองพันยี่สิบสี่ และขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ บรรลุสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอบพระคุณครับ